สวัสดีครับ ผมของกีตาร์หวานครับ อ่ามื้อนี้มาออดิชั่น น้องอันอันกับน้องน้องไมาย ในเพลงสาววนใจดีกับหมีดิงดอง มาจับฉลากเบิงว่าเสียงผู้ใดสิเข้าสิมาลองใส่เสียงเบิง อ่าสิแนะนำนักร้องกันเด้อครับเด้อ อ่าน้องอันอันครับเชิญครับมาบอกกับพี่กำลังคนกันแนะนำตัวเองกัน อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอันอัน อัญชลี ชุดทองค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านสังเกตตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เออ มื้อนี้มาออดิชั่นเนาะ
ค่ะ
เออน้องไม้ได้มาน้องไม้ได้บัดนี้เออน้องไม้มา มันจะได้มาบอกพี่น้องเขาเบิ่ง
สวัสดีค่ะ น้องไมค์ค่ะ อายุสิบห้าปีค่ะ อยู่บ้านช่างจ้างแก้วค่ะ
เออมื้อนี้มาออดิชั่นเพลงกันครับ มาลองเบิ่งเอ่อติดตามช่องน้ำนี้นะครับกอง Channel ครับติดตามช่องติดเอ่อสนับสนุนน้องเพิ่นน้ำแน่ ว่ากันมาลองความตั้งใจของเพิ่นเพิ่นอยากเป็นนักร้องอยากให้พี่น้องเขาสนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามด้วยติดตามครับจังหน่อยครับ ไอ้กันมากับเขาซ้อมแล้ว